โอ้ โอ้ my god สวัสดีท่าน เออท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เออไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเรามาอยู่ที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเก่าผมผม เอ เอฟ เค ไปนะครับก็ มี creeper มาระเบิดไปแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้ผมวิ่งมาไกลมากนะครับ แล้วก็เลยไม่ได้เอาให้ดู ไม่นี่เนื้อ phantom ผมก็ ฆ่า phantom ไปเมื่อวานอะเนาะ เข้าใจไหม ทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีนะครับผม ว่าผมเพิ่งฆ่า phantom ไปเมื่อวาน นี้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องทำเอ่อ สิ่งที่เรียกว่าอะไรอะ ขนมปังใช่ ขนมปังเพราะว่าเรา ไม่มีอันนั้น ทรัพยากรที่เรียกว่าอาหารเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็กินไปได้เท่านี้แหละเนาะ เอาหมวกมา หมวกใส่ไป นี่เท่ๆแล้ว ตอนนี้เริ่มเท่แล้วครับท่านผู้ชม โอเคแล้วก็ เหมือนเดิม อู้ตัดไม้ตัดไม้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีฟาร์มเหล็กอะนะ เหล็กตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดก้อน ถ้าตอนกลางคืนเราก็สวยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะตอนกลางคืนแล้วเหรอ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างบนดีกว่านะครับท่านผู้ชม ว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ย รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวต้องสำรวจก่อน โอ้ skeleton มันมีอะไรบ้างอ่ะ นี่ อู้ มีทะเลตรงนั้นด้วย เหมือนจะเจอหมู่บ้าน villager ไงก็ไม่รู้ รู้สึกนะครับว่าจะเจอ หมู่บ้านเอ็ม villager หืม มันซากอะไร เอ้าบ้านเก่าผมไงครับ ท่านผู้ชมบ้านเก่าผมนั่น มันคือบ้านเก่าผมนะ ซูมไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นในคอมเข้าใจ เพราะไม่ได้เล่นในคอมเนาะ ไม่ได้เล่นในคอมก็โอะ ทำไมเกมมันทำอะไรเนี่ย สปอนต่อหน้าต่อตาเลยวัวเมื่อกี้ ตัดไม้ก่อน เหล็กเราก็ไม่ได้เผาไว้ก่อนนะครับ มีอยู่สิบก้อนเผาไว้เจ็ดก้อนแล้วนะครับ ผมปิดเกมโหมดไปแล้วนะ โอ้สิงส่งสกิตเตอร์แล้วมา เดี๋ยวเราไปก่อน เหี่ยว เราทำทางไว้เลยไหม เออ ต้องทำทางไว้เลยนะ เออนี่ไง นี่ไง ไปไปไป นี่ทำทางไว้แบบนี้ จะได้รู้ว่าบ้านเราไปทางไหน นี่คือทำไว้แบบนี้แล้วก็ จะเป็นลูกศรนะ หวังว่าจะไม่มีซอมบี้นะ อู้เหล็ก เหล็ก เหล็กจะอยู่ดีไหมนะ กุดช้าอยู่ด้วยนะ พอได้อยู่เหล็ก เพื่อเหล็กหนึ่งก้อนโอ้ขึ้นไปหายใจก่อน ตอนนี้นะครับ ป้าสามนาทีอยู่นะยังไม่ นั่นน้องน้องเพิ่งขาตอนนี้ก็เจ็ดนาทีแล้วนะ โอเค เหล็กพอแล้วแหละ ถึงแม้มันยังเหลือเหลืออีกก้อนนะ ก็พอแล้วแหละ เพราะว่าไม่งั้นเราจะเจอซอมบี้ ถือไทเนอร์ได้นะ อึ๊บ ไม่เก่งปลากลัวสักเท่าไหร่นะผมเนี่ย แต่ก็ ไอวัวซื่อบื้อ เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ก่อนนะ ท่านผู้ชมนะ อู้ถ่าน ของดีมีราคานะ ได้เวลด้วย ฐานได้เวลเยอะจริง เยอะด้วยแหละ โอ้ได้เวลเยอะเลยนะ นี่ โอ้โหหมดแล้ว เดี๋ยวขุด หินไว้แปดก้อน หรือจะเลยไว้ก็ได้ เลยไปแล้วกัน เพราะจะได้นั้นดี ก่อนละโอเคไป ได้กี่ก้อนแล้วหิน ยี่สิบเก้าก้อนแล้วโอเคพอ พวกเราลุยไหนดีอะ ท็อตไม่มีด้วยประเด็นก็คือ อืมทำไงต่อจากชีวิตดี เอ่อค้างคืนที่นี่ดีไหม ทำอะไรดีเอ่อ อืม อันนี้คืออะไร อัดบล็อกก่อนแล้วกัน อัดบล็อกไว้ก่อนแล้วก็ เก็บไว้นี่ แล้วก็เราต้องทำอันนี้ โอเค แล้วก็เอา ถ่านกับ เหล็กเผาปุ๊บ แล้วก็เราก็ ไปที่ ปั๊มหินกันต่อ spider spider โอเคป่ะ เออ มาดิบวกเลยบวกเลย อ่ะ creeper ตุ้มตาย ตุ้ม อ้าตุ้มอู้ตาย ตายแล้วตายหมดแล้ว โอ้เมื่อกี้ โหดเหี้ยม มาแหล่งฟาร์มหินแล้วก็ฟาร์มหินแค่นี้พอ ไม่งั้นเราจะไม่มีทรัพยากรชิ้นเคยต่อไป เออ ดีนะ กดชิปไว้ทัน นี่นั่นอะไร อ๋อ ประตูลอด เขาเรียกมันว่าประตูลอดแล้วกันนะครับ ก็ ทำแบบนี้ไม่เอานะ ทำอะไรวะเดีย คิดหนักเลยเนี่ย นี่ spider ไว้ ทำอะไรน่ะ นี่โอเคแบบนี้ว่าก็ แล้ววัก วักโคนี้ไว้แบบนี้นะ นี่นะ ไม่เอา บล็อกโคขุดนานใช่ไหม ต้องใช้นี้ขุด ตึ๊บก็จะได้ถ่านหรือเปล่า เดี๋ยวจะได้บล็อกเหมือนเดิม โอเคได้บล็อกมาแล้วนะ เอาเหล็กอัดบล็อกก่อนดีไหมอุ๊แกะ คือ อืมตั้งขนแกะไว้ตรงไหน ตรงนี้กันนะ ถึงเจ็ดนาทีอยู่นะยังไม่ครบนะ ตอนนี้ก็ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา เออค้างคืนไว้ที่นี่ดีไหม ไม่เอา เดี๋ยวซอมบี้มานะ อันนี้มันต้องใช้อะไรขุด พีเอ็กซ์ ใช่ไหม กว่าจะรวยเหมือน โอ้ย ขอข้าหน่อยนะเจ้าหมู อะ สวยแล้ว สวยแล้ว มีอะไรอยู่บ้าง มาครับเลย ถึงโอ้สไปเดอร์ หลอน หลอนเลย เอ๊ ตรงนี้ เอ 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 เอติดอีกแล้ว เอ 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 จะมืดแล้ว เอ วิ่งก็ไม่ได้ด้วย เอ ตาย เอ ฮะ หูทาน ยังไงอย่างน้อยก็มีทาน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ตะลุยแบบเดินไป มัวๆซั่วๆนะ จะเอาชีวิตรอดได้ไหมในค่ำคืนนี้ อย่าลืมติดตามชมต่อไปนะครับโอ้โห โอ้ my god ขอบคุณมาก เจอแกแล้วเจอแกแล้ว เฮ้ยตุ้ม ออกมาแล้วครับตัวครับไม่รออะไรแล้วไม่สนแล้ว ตัวครับ ตัว crafter crafter ก่อน crafter ขนแกะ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 เออนี่ไงทำเตียงปุ๊บ วางเตียงนอนเออ ทันท่านผู้ชมทัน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  ทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงตอนนี้ทำได้ไงอัดเอาเหล็กอัดบล็อกก่อน โอเคดี เดี๋ยวเราขอ เอาอันนี้ ตึ๊บแล้วก็โต๊ะ craft first เอา crafting table มา แล้วก็ วัดฐานให้ ต่อเนื้อโอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบลงไปเพียงเท่านี้เลยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย